วิชาอย่างจริงจัง โดยมีจุดเริ่มต้นด้วยความไม่เข้าใจของตัวครูเอง
คือตอนนั้นมันเป็นอะไรที่ ทุกคนจะติดคำว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าจะต้องนำลงสู่สถานศึกษา แล้วหลักสูตรเขาก็ระบุไว้ชัดเจน แต่ทีนี้คนมองว่ามันเข้าไม่ได้ ท่านกรรมการก็เลยว่าลอง
ประสบการณ์และวิธีการสู่เพื่อนครู ทั้งภายในโรงเรียนและเครือข่ายเพื่อนๆครูในสถานศึกษาอื่นๆ
คำว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาก็คือ
ษาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านได้รับชมการแสดงจากวงโปงลางโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ในชื่อชุดการแสดง เยาวชนไทยก้าวไกลในอาเซียนเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
และคัดลายมือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นางสาวกนิษฐามาเบ้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันอ่านบทอาขยานและทำนองเสนาะระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์เด็กหญิงเพ็ญพิชาวีรพันธ์
เขต 24 ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านคณะกรรมการดำเนินการ ท่านผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 61 ปีการศึกษา 2554 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 24 จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ตระหนักในความสำคัญยิ่งของการศึกษา อันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยมีการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหน่วยปฏิบัติการ เพื่อให้สามารถตอบสนองสภาพปัญหา รองรับขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งด้านวิสัยทัศน์ พันธกิจ จุดเน้น กลยุทธ์ เป้าประสงค์และผลผลิต ดำเนินการจัดการศึกษาโดยพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้บุคคลที่มีความรู้ คุณธรรม ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาสู่คุณภาพระดับสากลตามมาตรฐาน อย่างสอดคล้องกับความถนัดและ เต็มศักยภาพ สร้างสำนึกความเป็นไทย มีวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอที่นำกลับคืนมาในครั้งนี้ แสดงว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะคะดิฉันไป ทุกจังหวัด พวกเราแข่งขันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในจังหวัดภาคอีสาน มีงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนทุกเขตพื้นที่ เป็นการตื่นตัวของผู้บริหาร การตื่นตัวของคุณครู มันมีเวทีนี้แหละนะคะ จะต้องเป็นเวทีที่สำคัญของพวกเรา เราได้แสดงศักยภาพ นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นและก็ตามความสามารถของตัวเอง นักเรียนได้แสดงออก ทุกอย่าง มันจะเป็นบทบาทหน้าที่ของพวกเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอให้คุณครูขอให้ผู้บริหารรักษา กิจกรรมนี้ไว้ นะคะ เพราะว่าเราจะได้วัดความสามารถของเรา อันนี้แหละเขาก็เลยเรียกว่าเป็นเวที แข่งขันที่สำคัญที่สุด ของคุณครูกับนักเรียน ที่จะได้แสดงความสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาล นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ การศึกษา
ค่ะก็ต้องขอกราบ